ลูกเป็ดฉุกคิดสวัสดีค่ะวันนี้ได้มีโอกาสคุยกับพี่ ที่เป็นลูกค้านะที่อตก มาขายของก็ถามว่าแบบประวัติความเป็นมาทำไมถึงตั้งชื่อนี้ทำไมถึงตั้งชื่อนั้นนะคะแล้วก็เป้าหมายที่เป็ดคุยให้เขาฟังบอกเป็ดบอกว่าอยากจะ ทำโกโก้ของเป็ดเนี่ยให้เป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็น สัญลักษณ์ของจังหวัดกาญจนบุรีนะมากาญจนบุรีต้องมากินโกโก้กาญจนบุรีบายลูกเป็ดนะอันนี้เป็นสิ่งที่เป็ดได้ วาดฝันเอาไว้ทีนี้เนี่ย เรา นะเพื่อนๆก็ตามเนี่ยค่ะลองถามตัวเองว่า เรา ต้องการที่จะเป็นใคร ให้เราวาดฝันไว้ให้เหนือสถานการณ์ปัจจุบันที่เราเป็นอยู่นะคะสถาน จินตนาการถึงสิ่งที่ดีที่สุดของ อนาคตของคุณอย่างเป็ดเนี่ยเป็ดก็จินตนาการไปแล้วว่าอีกประมาณ สามถึงสี่ ปีเนี่ยถ้าใครมาเที่ยวกาญจนบุรีเนี่ยจะต้องถามหาโกโก้กาญจนบุรีอ่าอยากมาชิมมาให้ถึงจังหวัดกาญจนบุรีหน่อยสิว่าโกโก้กาญจนบุรีเนี่ยมันเป็นอย่างไรอันนี้ก็เป็นฝันที่แบบเป็ดได้วาดเอาไว้นะคะและเป็ดก็บอกที่เขาว่า จะเป็นได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเราคิดว่าเป็นแบบนั้นแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วเนี่ยว่าเราคิดยังไงเราก็แค่ทำตัวเราเนี่ยให้เหมือน กับคนคนนั้นตั้งแต่วันนี้นะคะวันนี้เนี่ยเป็ดก็คิดว่าเวลาเป็ดไปออกร้านหรือออกบูธที่ไหนเนี่ยเป็ดก็จะเอาแบบโกโก้เอามาจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะก็จะมีลูกค้าแบบเอ้ยกาญจนบุรีปลูกได้ด้วยหรอหรือไม่ก็แบบประเทศไทยปลูกได้ด้วยหรออะไรเงี้ยบอกใช่ค่ะมาจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะเป็นโกโก้กาญจนบุรีค่ะแบบนี้เป็นต้นนะคะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่ได้ไม่มี ข้อแม้ที่เราจะย่ำอยู่กับที่นะคะแล้วก็เราก็จะต้อง คือเหมือนพอเรามีแบบ เป้าหมายแล้วเนี่ยเราก็จะเดินตามเป้าหมายเราจะไม่ย่ำอยู่กับที่แน่นอนนะคะเพราะเราเนี่ย จินตนาการไปแล้วว่าเราอ่ะเป็นคนคนนั้นอ่าแล้วก็อีก สามถึงสี่ ปีก็กลับมาดูคลิปนี้อีกรอบนึงนะว่าคนนึกถึงจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยจะนึกถึงโกโก้กาญจนบุรีบายลูกเป็ดหรือเปล่าอ่าเราก็จะไม่มีข้ออ้างนะทุกวันนี้ตื่นขึ้นมาก็จะนึกถึงแบบฝันที่เราได้ฝันเอาไว้นะแล้วคุณล่ะอ่ามีความฝันอะไรก็ยังไงก็มาเล่าให้ฟังบ้างนะคะสำหรับของเป็ดก็ ประมาณนั้นในเรื่องของโกโก้กาญจนบุรีนะคะ ลงไม่ถูกอ่ะจะลงว่าไหมแต่ว่าหาประโยคที่แบบว่าไหมไม่ถูกเอาไหมเออเป็นแบบ เอ่อถ้าคุณทำตามในสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยคุณก็จะเป็นคนที่เก่งขึ้นแล้วก็ไม่มีข้ออ้างใดๆว่าไหม เข้าไหม